อันนี้ค่ะ เป็น อะโวคาโดเพิ่งเห็นอะโวคาโดครั้งแรกอ่ะ มัดละ100 บาท พวงละ100 บาท อันนี้หลังจากที่เราย่างแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาทุบแบบนี้นะคะ เก้งครั้งแรก ขาไปพันคอ ขาอะไรวะขาอะไรนะ
ขา จิ้งหรีด
เออขาจิ้งหรีดพันคออะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บริเวณทางเข้า ด้านหน้าทางจะลงไปน้ำตกตาดฟานนะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> เป็น อะโวคาโด เพิ่งเห็นอะโวคาโดครั้งแรกอ่ะ โอ้ย มาที่นี่คือเห็นอะโวคาโดนะ แบบขายแบบตามทางอ่ะ เนาะตามทางที่เราผ่านอ่ะอะโวคาโดเต็มเลยเนี่ยเพิ่งจะเห็นลูกเขาจริงๆก็ตอนนี้ค่ะ แล้วก็เขามาที่เนี่ยคือแบบได้กลิ่นนี่กลิ่นอะไรนี่กลิ่นอะไรกลิ่นอะไรแบบเนี้ย
เก้ง
กลิ่นเนื้อเก้ง โอเคกลิ่นเนื้อเก้งกลิ่นนี่ใช่ไหม อันนี้คือเนื้ออะไร เนื้อเก้งเหรอ
แม่นเนี่ยเต้
เนื้อเก้งย่างเขาจับที่ไหนอะในป่า
ในป่าภูเขา
อ๋อป่าภูเขา
อยู่
มา เดี๋ยวจะพามาดูเมนูของที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในน้ำตกนะคะ มีเมนูอะไรแนะนำเอ่ย
มีแต่ตำบักหุ่งแหละ
ตำบักหุ่งอะไร
เนื้อเก้งย่าง
เก้งย่างแล้วอะไรอีก
แหนมเก้ง
แหนมเกโดย
แหนมเก้ง
แล้วก็มี
แหนมสุกหรือเปล่าแหนมอ่ะ
ปิ้งได้จ้ะ
แหนมปิ้งนี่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  นี่นะคะ แหนมเอาไปไทยไม่ได้นะ เอาไปไทย
ได้ได้
เอาไปไทยเอาไม่ได้ด้วยเหรอ
โดย แม่นกลับบ้านได้
กลับบ้านก็ได้อยู่ได้กี่วัน
ประมาณ3 วัน
3 วัน อ๋อ 3วัน
จะย่างเลยไหมหรือว่าย่างเลย
อ่ะ ย่างลองครั้งแรก คือที่นี่เขากินได้ไงแต่ที่ไทยไม่น่าได้
ก็ได้สมแล้ว ก็ได้สมแล้ว
มา
ตัวรุม
ตรงนี้ อันนี้เหรอ
โดย
อันนี้เขาขายเป็นพวงใช่ไหม
โดยเป็นพวง
ขายเป็นพวง พวงเท่าไหร่เนี่ย
พวงละ100จ้ะ
พวงละ100 บาท
โดย
พวงละก็คือว่าเราสามารถไปเจียวไข่ก็ได้
แม่น
เจียวไข่ก็ได้ เอามาย่างก็ได้ หรือกินดิบดิบเหมือนแบบซอยจุก็ได้ อันนี้มันเปรี้ยวไหมหรือเปรี้ยวแบบพอดีไหม
ผู้ดีอ่ะจ้ะ
นี่เขาห่อใบอะไรอ่ะบ้านเราห่อใบตอง
ใบกาแฟ
ฮะ
ใบกาแฟมิก
อันนี้นะคะทุกคน อันนี้เขาห่อด้วยใบกาแฟ คือที่นี่คือกาแฟเยอะมาก โอ้โห สุดยอด <laughs> ใบกาแฟมิกคืออะไรอ่ะ
กาแฟใบกาแฟ
กาแฟอา
เด้
ราบิก้า
โดยทางหลังอยู่บ้าน
เหรอ เออ เดี๋ยวจะพาไปดูใบกาแฟ นี่ทำเองป่ะหรือรับมา
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง อือหือ
ทำเองทำเอง
ทำเอง อันนี้เราย่างหมดเลยไหมหรือทำอะไรอ่ะ หรือทำเป็นทำไข่เจียวได้ไหม ไข่เจียว ไม่ ก็คือย่างอย่างเดียว
แม่นย่างกับกินดิบๆเลย
ย่างกินดิบๆ
อิหยังอ่ะ อืม
ย่างหมดไหมหมดหมดเลยหมดนี้เลยเหรอ
ไปย่าง
หรือว่าย่างสามแล้วก็
ดิบสามดิบสาม
มันมีแค่ห้า
ห้าวะ
ย่างสามดิบสองโอเคนะ ดิบแล้วเขาก็มายำใส่มะนาวไหม
ไม่กินเลย
สดๆเลยเหรอ
เขาทำ อร่อยเลย
นี่อะไรอ่ะ presented คืออะไร จะบอกว่าที่ฉันได้กิน
ขาเลี้ยงผา
ขาเลี้ยงผา โป๊ะมากค่ะ โป๊ะมากไม่รู้จักขา อันนี้นะคะ เป็นขาเลี้ยงผาสรรพคุณ อันนี้คือเหล้าขาวเหรอ
แล้วขาวบอง
เหล้าขาวทำไมต้องมีบอง
บองสรรพคุณของ ขาเลี้ยงผาเนาะ
ขีดมาคะทำไมอ่ะ กินแล้วมันได้อะไรอ่ะ
มันน้ำมันหลายอย่าง
บำรุงหลายอย่าง
เวลารถดกอีจังมันสี
อะไรดก แปลหน่อย
เวลาเรา
รถล้ม
มีอะไร
หรือเกิดอุบัติเหตุอะไร
สบายแบบสบายสบาย
มา เดี๋ยวพามาดู นี่ พามาเปิดมาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลย นี่นะคะ
ปาดโถ
ปาเทิง
หอมใหญ่
ปาเทิง
ออกมา
ไม่ได้ละอันนี้เดียว อันนี้คือสด อันนี้คือสด เดี๋ยวขอดอก ขอดม ขอดมนิดนึง ห่อก็ประมาณนี้นะคะ พอแกะออกมาก็จะตี๊ด
นิดเดียว
ตี๊ดนึงย่างไปหมดเลยเหอะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเรา
เด่นไฟเด่นไฟเด่นไฟ
เนาะ ย่างเหอะย่างเหอะ ย่างหมดเลยย่างหมดเลย มาพามาดูเขากำลังทำอะไร
สวยค่ะ
ฮะ
สวยค่ะ
<laughs> สวยค่ะ คุยข้าวเหรอ คุยข้าวเหนียวเหรอ ถูกไหม เนี่ย เรามีกี่เมนูละ
สอง
สองเมนูส้มตำแล้วก็อันนี้
ย่าง
แล้วก็เก้งย่าง กินกับข้าวเหนียว มีแจ่วมีอะไรไหม
มีเจลเจล
เดี๋ยวของอีคู่
แจ่วอีคู่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่ามันจะตามจากหันใหญ่
อ๋อนี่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 แจ่ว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  ดูชัดๆอ๋อยเหมือนหอมอ่ะ ต้นหอมอ่ะ
แม่นเป็นแบบต้นหอม
มันคือต้นหอม เดี๋ยวจะพาไปข้างหลังไปชมไร่กาแฟได้ไหม
ได้เลย
อ๋อไปพามาชมไร่กาแฟ อันนี้ของพี่เหรอ
ของยา
อ๋อ ไป พามาชมไร่กาแฟกันถึงที่เม็ดเบลงมากเลยอะเธอ กาแฟหน้าดำไหม นี่นะคะ ชัดๆ กาแฟเวลาเขาจะเก็บอ่ะ เขาก็จะเก็บลูกที่ใช้ได้ เขาไม่ได้ลูบมันทั้งหมดนะ เขียวๆอย่างนี้คือยังใช้ไม่ได้ แดงๆอ่ะใช้ได้ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ ที่ในอันเนี้ย อันนี้คือดำแล้ว มาดู
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว ลองแกะ ก็เหมือนเมล็ดถั่ว แกะออกมาเงี้ย เหมือนเมล็ดถั่วแต่มันยังไม่คั่วไง แต่อันนี้คือมันแห้งแล้ว เฮ้ย มันอยู่ข้างใน อันนี้เหมือนเม็ดมันเสีย กินไปก็จะไม่ได้รสชาติ มานี่ มานี่ ทางนี้ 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 เมล็ดกาแฟนะคะ รูปแบบเบิ่มมาก เรามาอยู่กันที่ดงกาแฟ ที่บริเวณน้ำตกตาดฟานนะคะ เป็นพื้นที่ที่มี ทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามมากเลย อยากให้ทุกคนได้มาเห็นแบบการนะคะ ที่นี่นะคะปลูก กาแฟ ต้องความสูงต้องอยู่ที่ 1,200 เมตรขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ กาแฟที่ดีที่สุด ในเอเชียเนี่ยค่ะ ก็คือต้องอยู่ที่ พื้นที่ราบสูงบริเวณนะคะ ที่สปป.ลาวนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป เทส ฝีมืออาหารของคนที่นี่นะคะ ว่าเมนูเก้งสารพัดเก้งอะค่ะ จะรสชาติถูกปากถูกคอคนแบบการหรือเปล่าไหมเราไปดูกันนะคะ เมนูเก้งย่างของเรา เก้งย่างของเรา อันนี้คือจะเค็มๆ เค็มๆ กินกับข้าวเหนียว
แม่น
เก้งนี่มัดเท่าไหร่
มัดละ100
มัดละ100 บาท
แม่น
พวงละ100 บาท อันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากกินอาหารป่านะคะ ก็ มาได้ที่นี่นะคะ
เลี้ยงฟ้า
ฮะ
โพนเลี้ยงฟ้า
อะไรเลียงผานะ
โคน
โพนมัน
โพน
พี่เพียมัน
ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยเลียงผา อ๋อ นี่นะคะ เป็นของป่าทั้งนั้นเลย อันนี้นะคะก็คือเมนูเจดอหรือจิ้งหรีดทอดนะคะ จิ้งหรีดคั่วนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็คือที่เรา ห่อเมื่อสักครู่นี้เนาะห่อใบกาแฟนะคะ
ใบกาแฟ
ใบกาแฟนะคะ ก็จะเป็นแหนมนี่คือย่างเรียบร้อยแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำ ของโปรดของตากล้องของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดพร้อมๆกันนะคะ อันนี้หลังจากที่เราย่างแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาทุบแบบนี้นะคะ นิ่ม กินคู่กับแจ่ว
แม่น
แล้วก็ไปจกข้าวเหนียว ภาพ
อันนั้นปิ่งกรอบหลาย
นี่ตีมือตัวเองเนาะ อันนี้ก็คือพวงละ100 บาท
ว้าว
เก้งครั้งแรก เมื่อคลิปก่อนหน้านี้เราไปกินเนื้อแบ้มา เนื้อแพะมา อันนั้นก็คือเมนูแพะ ทั้งร้านเป็นเมนูแพะหมดเลย ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเก้งหมดเลย
เก่งหมดเลย
อาหารป่าก็ให้มาที่ตาดฟานนะคะ ทุบแบบไม่เหลือเยื่อใยทุบเหมือนคนโกรธกันมาก่อน นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดพิสดารนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา ชิมกันนะคะ ข้าวเหนียว เมนูแรก เอาชิ้นเล็กๆหน่อย อันนี้เป็น เนื้อเก้ง เนื้อเก้งย่าง100 บาท 1 พวงอ่ะ100 บาทไทย จิ้มกับ ปักแก้ว แล้วก็จกข้าวเหนียวเข้าปาก เนื้อเก้งเหนียวนิดนึง ไม่กลิ่นไม่แรงเหมือนเนื้อควายกับเนื้อวัว แล้วก็ อันนี้เขาเคลมว่ามันไม่รสชาติไม่เปรี้ยวมาก อันนี้คือที่ห่อกับ
ใบกาแฟ
ใบกาแฟเมื่อสักครู่นี้ เอาเข้าไทยไม่น่าเอาเข้าไทยไม่ได้ เหมือนเป็นสัตว์ป่าสงวนอะ ถ้าเกิดจะกินมากินได้ที่นี่ อร่อย อันนี้อร่อย เนี่ยอร่อย เปรี้ยวนิดนึงแล้วก็เขาใส่ไอ้นั่นเยอะเขาใส่ กระเทียมเยอะหอมกระเทียม เปรี้ยวพอดี ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรกับอันนี้นะไม่ได้คาดหวังอะไรกับอันนี้นะแต่ว่าอันนี้คือสุดยอดเลย แต่ซื้อกลับไทยไม่ได้อะ ส่วนอันนี้น่ะเราเห็นอยู่แล้วแหละ จิ้งหรีด นี่นะคะจิ้งหรีดตัวเป็นๆตัวใหญ่มากหัวขาดไปแล้วมาลองเขาเอาไปคั่วกับ เครื่องเทศ คั่วกับ ใบมะกรูดแล้วก็ คั่วกับตะไคร้ ลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง หอมตะไคร้ จบกินอย่างข้าวเหนียว แซ่บแซ่บอันนั้นอะไรอ่ะ
ต้มต้มต้ม
ต้มอะไร เก้งเหรอ
ต้มเกี้ยง
เห็นไหมซูมใกล้ๆ ต้มเก้ง เอาช้อนกลาง ผัดก่อน ที่นี่นะคะก็ เมื่อกี้สำลัก มันอร่อย <laughs> ขาไปพันคอ หาอะไรนะ
ขา จิ้งหรีด
ขาจิ้งหรีดพันคออะ อันนี้ชิมน้ำก่อน เมนูเนี้ยไม่ได้คาดหวัง แต่ชอบ สีเนี่ยขอรอดแว่นก่อน สีเหมือนน้ำปลาร้า <laughs> สีเหมือนน้ำปลาร้าแต่แบบว่า คือแบบทั้งมาทั้งหมดนะทั้งเครื่องในทั้งหนัง หมดเลยอะ คือมันเข้มข้นมากคือมันงวดมาก เดี๋ยวจะลองต้องมันต้องกินกับข้าวร้อนๆเลยอะ เฮ้ย <laughs> อันนี้เขามีข้าวสวยไหม หรือว่ามีแต่ข้าวเหนียว อร่อย แต่ไม่เอานะไม่เอาข้าวสวยนะ อร่อยเข้มข้น เข้มข้นเหมือนแกงอ่อมอะ รสชาติเหมือนแกงอ่อม มาลองส้มตำ อันนี้คือ ช่างกล้องนี่คือส้มตำแต่8 โมงเช้า <laughs> ยันบ่าย 2ฮะ เมนูส้มตำ รสชาติคล้ายกับเมื่อเช้า อันนี้เปรี้ยวนิดหนึ่ง ก็ เมนูอาหาร มื้อเที่ยงมื้อกลางวันประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารป่านะคะ ถ้าเกิดว่าให้การจิ้มอันไหนชอบสุดอ่ะก็เป็นอันนี้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะอร่อย ยังไงกันก็ขอตัวรับประทานอาหารมื้อนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอทานเสร็จปุ๊บอะเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศที่น้ำตกตาดฟานนะคะ ลงมือ